สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนอยู่ในช่องมินตาในช่วงอะไรเอ่ยทายมาใช่นะคะทุกคนในช่วงแคสเกมนั่นเอง วันนี้นะคะมาเล่นเกมที่ยูกะมาก 2019 เนาะโอเค ไม่รอช้าเข้าไปก่อนก่อนจะรับชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดไลค์ส่งมาไปรับชมแล้วหน่อยโอ้ย จะฟันนะ เฮ้ยมาแล้วเหรอ อ้าวทำไมว่ามันอยู่ตรงนี้ก่อนอะ ถามจริง เดี๋ยวก่อนนะ ลองออกก่อนนะ เกมมันบั๊กนิดหน่อยเนาะ เออเกมนี้มันก็ออกมาตั้งนานแล้วนะ ไป อ้าว ไม่ว่าไปอยู่ที่โรงเรียนเหรอ อุ้ย นี่ห้องอะไรเนี่ยห้องนอน มีอะไรอย่างนี้ด้วย มีกระเป๋า เฮ้ยนี่น่ารัก โอ้โห น่ารักจัง ไป
สู้กับมันเลย
นี่คือห้องอะไร โอ้
แต่ต้องเขาดูมา
นี่คือห้องอะไร ห้องน้องสาวเราเหรอ ถามจริงน่าจะใช่ นี่ห้องอะไร ห้องน้ำอาบ อ๋อ เกมนี้โคตรน่ารักอ่ะ วันนี้นะคะ การฆ่าคนนั่นเองค่ะ ข้างนางรู้สึกมาเป็น อะไรนะ เฮ้ย สองคนนี้ เฮ้ย นี่น่าจะเป็นน้องสาวแน่นอนเลย คุยอะไรกันอยู่อ่ะ นี่ เธอ เฮ้ยน่าจะบินได้นะ บินได้ หาที่ฆ่าดีกว่า ไม่มีอันนั้นหรอ ไม่มี ว่าฉันเพื่อกันแน่นอนเลย ไม่มีอุ้ย มีอุปกรณ์ให้ฆ่าด้วย เฮ้ย ขอเก็บก่อนนะ เฮ้ยน้อง อีน้องสาว น่าจะบินได้เนาะ แต่ หยิบอุปกรณ์อะไรอย่างหนึ่งก็ไม่ได้เนาะ นี่เลือกที่ฆ่าเธอดีกว่าทุกคน น่ารักอ่ะ เดี๋ยวรู้สิว่าเสียงร้องเธอจะเป็นแบบไหน ที่เหมือนจะเย็นซากุระไหม เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ น่าจะเป็นนะ เฮ้ยเกมอะไรที่น่ารักอ่ะ อ้าว เธอเป็นอะไร ศพอุ้ย เอาศพไปซ่อนเร็ว เตะศพเพิ่มเลย เอาศพนางมาด้วย โหกางเกงในสีขาวเลยลูก ลูก นี่ โอ้โห จับศพเธอมา ค่อยๆคลานนะ โอ้ศพนะอุ้ย มีสะพานนักเรียนไม่ใช่มีนักเรียนอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคนนะ โห น่าเศร้ามาก โอ้ กลัวเขาจับได้อะ เกมนี้อาจจะดูบักๆเลยนะ โอ้ยถ้าได้ในโทรศัพท์อะยากนะ ในคอมพิวเตอร์ไม่รู้จะยากขนาดไหน เอาศพนางมาซ่อนที่ไหนดี ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็ได้อะ ปะ ไปหาคนก่อนนะ เมื่อกี้นะเราเห็นเหมือนจะมี คนอยู่ตรงนี้เนี่ย
เราไปกินรถไปรถไป
เฮ้ยนี่เจอแล้ว อ้าว อะไร อะไร ไป เอาศพนางมาตรงนี้ อ่ะฆ่าเทเลตอนนะ ไปหาก่อนนะ น่าชีวะไปอยู่ที่หนึ่ง โอ้ ตัวหนังสือโคตรยาก
กิโลกิโลละ
เฮ้ยไม่ ตรงนี้น่าจะยาก โอ้ no ฉันหาอะไรไม่เจอเลย นี่มีคนอยู่ มีอะไร ตามฉันมาหน่อยได้ไหม แล้วเสร็จเขาก็นอน อุ้ยนี่เธอเป็นแฟนกัน อุ้ยหน้าตาดีสิ อุ้ยหญิงสาวคนนี้เขาให้ถ่ายรูปอ่ะ ผู้ชายคนนี้ให้ถ่ายไหม
มีลูก
ไม่เขาน่าจะไม่ถ่าย
แล้วก็
เฮ้ยสองคนน่ารัก
จะฆ่า แล้วก็
เราตามฉันมาได้ไหมนี่เธอ ปะโอเค ตอนนี้นะคะ เธอไว้ใจตรงนี้ นี่เธอฉันขอถามหน่อยได้ปะ เธอกล้าไว้ใจฉันทำไม ก็ฉันน่ะเชื่อใจทุกคนไม่ได้ เฮ้อเธอนี่เนี่ยคือหนามหัวใจฉัน
โดด
ปะ
ใช่
นี่นะฮะ เราก็ต้องมาตรงนี้ เพื่อฆ่าตรงนี้ดิ เตะแม่ง ปะ เอาศพไปไว้ที่อื่นก่อนนะ เดี๋ยวมีคนเห็นศพ
ยัง
ป ถ่ายรูปศพหน่อย ยิ้มหน่อยศพ เฮ้ยทุกคนตาค้างเลย โอ้ยน่าสงสาร ยังมีรูปเราด้วย ไป นี่คือที่เกิดว่าใจดีกับเธอ ฉันไม่มีทางนะที่จะปล่อยเธอจะอุ๊ยมีคนอยู่ ทำไงดีโอ้ย
เราต้องหาซอมบี้อยู่นี่
เรา ต้องหาก่อนนะ โอ้ต้องรีบลงมาแล้ว หาก่อนนะ น่าจะอยู่ตรงนี้แน่นอนดิเฮ้ยนี่เอาศพมาซ่อนดิ ห้ามให้คนเห็นนะ ห้ามให้คนเห็นนะต้องห้ามให้คนเห็น ถ้าเขาเห็นเขาจะไปฟ้องจัาม
เราอย่าเอาหล บ อี
นี่นะคะแล้วก็มาอยู่ตรงนี้อุ้ย มีภัยนี่ ทิ้งศพไปตรงไหนดี
คน อยู่
น่าจะมาวางไว้ตรงนี้นะเฮ้ย ถึงเวลาเข้าห้องแล้วเหรอเอาศพไว้ตรงไหนดีถามจริง ไม่มีที่ไว้ อ่ะวางไว้ตรงนี้ก็ได้ หวังว่าเธอไม่มีคนเห็นศพเธอนะ เงียบบ้า <laughs> คนอย่างฉันนี่ ใครได้ฆ่าแล้วต้องได้ฆ่าเลย หน้าตาฉันนี่อาจจะอยู่ใจดีนิดหน่อยแต่ฉันไม่ใช่คนที่ดีอย่างนั้น สะกดใจ
ขออยากกินเลย
โอ้ยนี่ น่าจะหาคนฆ่าต่อเลยนะ ว่าไปดีไหม หาคนก่อนนะนักเรียนแถวนี้ วิ่งไปดีกว่า โคตรวิ่งสา บินเอา อยู่ซันนี่ไหมนะ นี่เธอไปอยู่ซันนี่ป้า ถ้าอยู่แล้วก็อยู่แล้วเนาะ
หาที่สะพาน หาที่สะพาน
น่าจะอยู่นี่ นี่นะเราน่าจะมาอยู่ตรงนี้นะ หรือว่า ตรงไหนวะเอ้ยนี่มีนักเรียนอยู่ นายช่วยตามฉันมาหน่อยได้ไป ได้เปิด ได้โปรดถามจริง ตามมา ตามฉันมาหน่อยได้ไหม โอ๊ยฉันเจ็บหัวจริ มานี่ ฉันหมายถึงให้นายตามฉันมา ไม่ได้ปะอุ้ยนี่นางตามมาแล้ว เหอ ดูท่านางนั่นสิเสื้อคน ยากมาก ที่ข้างห้องนี้มีไหม กา จาดีนาดีกา กากูกากู เอาทำไมนางไม่ตามมา เออ ทำไมนางไม่ตามมา ถามจริงนางไม่ตามมาเหรอ หญิงหัวม่วง